ทักษะความสุขหรือ Happiness skill เป็นหลายคำถามมากๆเลยว่าเราสามารถเรียนรู้เรื่องของความสุขได้หรือไม่ วันนี้พอดแคสต์ห้องเรียนความสุขของเราจะมาพาทุกคนเดินทางไปสู่การเรียนรู้ทักษะความสุขกันค่ะ
Welcome to Happiness Classroom Podcast.
หลายๆคนอาจจะมองว่าความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องของโชคชะตาเนาะเออวันนี้สุขวันพรุ่งนี้ทุกข์เออปล่อยไปตามโชคชะตาแต่จริงๆแล้วเนี่ยความสุขเนี่ยถ้าเรามองดีๆเนี่ยมันเป็นอารมณ์เนาะมันเป็นสิ่งที่สมองเราเนี่ยปล่อยสารอะไรบางอย่างออกมาอย่างเช่นเราได้กินอาหารอร่อยๆนะสารความสุขก็หลั่งออกมาเราลองมานั่งดูสิว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าร่างกายของเราสามารถปล่อยสารความสุขออกมาเนี่ยแสดงว่าหากเราเรียนรู้เรื่องของร่างกายเรื่องของสมองได้สารความสุขที่หลั่งออกมาจากร่างกายจากสมองเนี่ยมันก็น่าจะต้องจัดการได้เพราะฉะนั้นวันนี้หากหลายๆคนเนี่ยนะรู้สึกว่าเอ๊ะความสุขคืออะไรจริงไหมหรือไม่จริงเป็นความสุขที่ดีหรือเป็นความสุขที่ไม่ดีเดี๋ยวเราลองมานั่งฟังพอดแคสต์นี้เพลินๆไปกับคุณแนนกันความสุขคือทักษะที่เราเรียนรู้ได้หากเราเรียนรู้เรื่องของร่างกายได้เรื่องของสมองได้เรื่องของอารมณ์ได้การจัดการอารมณ์ได้ความสุขก็เช่นเดียวกันความสุขคือการรู้ตระหนักถึงอารมณ์ของเราถึงสถานการณ์ของเราถึง mindset ถึงความคิดถึงความรู้สึกของเราและเราสามารถที่จะยืดหยุ่นปรับตัวได้นั่นคือพอดแคสต์ที่เราจะมานั่งคุยกันในวันนี้ซึ่งพอดแคสต์นี้นะคะคุณนันก็ต้องขอขอบคุณเช่นเดิมนะคะผู้สนับสนุนที่น่ารักของพวกเรากันนะคะ เค เค โปรตีนพืชออร์แกนิกซึ่งคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพจากพืชออร์แกนิกที่มีสูตรใหม่คือสูตรโซเดียมต่ำ clean pure ดื่มได้สบายใจไม่เติมน้ำตาลไม่มีสารให้ความหวานไม่มีสารเติมแต่งใดๆกลับมาที่ความสุขของพวกเรานะเมื่อวันนี้เราเรียนรู้แล้วว่าความสุขมันเป็นทักษะเราไม่จำเป็นที่ต้องรอโชคชะตาให้เรารู้สึกว่าเราจะมีความสุขเมื่อไหร่ดีนะเพราะฉะนั้นเมื่อความสุขเป็นทักษะทักษะคือสิ่งที่เรียนรู้ได้นะคะเรื่องนี้อยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกสบายใจว่าความสุขไม่ใช่สิ่งที่เราจับต้องไม่ได้แต่มันเป็นพื้นฐานของการฝึกความคิดของเราการมองโลกของเราแล้ววันนี้คุณแอนมีสามเทคนิคนะลองให้ทุกคนได้มาฝึกทักษะความสุขกัน หนึ่ง เราต้องฝึกพักพักในที่นี้ก็คือการที่เราลองหยุดใช้ชีวิตแบบออโต้ไพลอตหรือตื่นเช้าไปทำงานกินข้าวช้อปปิ้งนะเราวิ่งวนลูปแบบนี้แล้วหลายๆคนลองสังเกตดูสิคนที่ไม่ค่อยมีความสุขเนี่ยเขาจะไม่รู้จักพักแล้วมองเห็นโลกอย่างที่มันเป็นไปหรือเราเข้าใจโลกมากขึ้นนั่นเองอย่างเช่นวันนี้นะเราเห็นโลกว่าเออใบไม้มันผลิใบ แล้วมันก็ร่วงไป นะเราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมามันก็ไปเพื่อนที่เรารักมากมายวันหนึ่งเขาเดินจากไปเราก็เจ็บใจเสียใจแฟนที่เรารักมากมายวันหนึ่งเขาไม่อยู่ตรงนี้เราก็เสียใจเจ็บใจ แต่ ถ้าวันนี้เนี่ยเราลองพักแล้วเราลองมานั่ง ดู สิ่งต่างๆที่มันเป็นไปในแบบที่มันเป็นจริงๆเนี่ยนั่นคือทักษะอย่างหนึ่งแล้ววันนี้เนี่ย หลายๆคนได้ใช้เวลาในการพักในการเห็นความจริงของโลกมากขนาดไหน เห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจากวันหนึ่งที่เราเคยวัยรุ่นเราก็เปลี่ยนไปเป็นวัยกลางคนแล้วเราก็แก่ตัวลงไป บางคนรับได้ก็มีความสุขในแบบธรรมชาติของเขาบางคนรับไม่ได้ก็ต้องไปสรรหาสิ่งต่างๆเพื่อที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะนั้นให้ได้นานที่สุดซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ผิดอะไรหลายๆคนอยากจะคงสภาวะสิ่งต่างๆที่เรามีให้มันได้ยั่งยืนที่สุด มันก็เป็นประสบการณ์มนุษย์อย่างหนึ่งไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกแต่คนส่วนใหญ่ที่คุณแอนได้สังเกตแล้วก็ได้ลองฝึกให้เขาได้พัก ให้เขาได้มองเห็นได้เข้าใจความจริงของโลกว่ามันมีสิ่งหนึ่งเข้ามา แล้วบางครั้งเราก็ต้องเตรียมใจว่าสิ่งนั้นมันอาจจะต้องไปพอสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆเราก็ได้เตรียมใจไว้แล้วว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนบนโลกใบนี้เมื่อเราเข้าใจโลก เข้าใจความจริงความจริงจะปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระทางอารมณ์ได้ทันทีนะเหมือนเราเข้าใจอ่ะเขาจะมาก็มาเขาจะไปก็ไปหน้าที่เราคือเราอยู่ยังไงให้เราได้รู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เวลาที่เราเห็นโลกอย่างที่มันเป็นเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะปล่อยมันไป เราก็จะกลับมามีทักษะความสุขของเราได้อีกครั้งหนึ่งข้อที่สองคือทักษะที่เรายอมรับในสิ่งที่มันมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นะอย่างเช่นวันนี้ ฝนตกอ่าฝนตกแล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราบอกฟ้าไม่ได้หน้าที่เราก็ต้องดีลกับฝนตกตรงนั้นก็คือเอาร่มมาไม่มีร่มก็เอาหนังสือมาปิดหัวไว้หรือเอาอะไรมาทำก่อนณตอนนั้นเวลาที่เรายอมรับในบางสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ยนิสัยใจคอคนบางทีคนบางคนอาจจะต้องปล่อยให้โลกใบนี้สอน นะเราอาจจะเข้าไป แทรกแซงไม่ได้ก็ได้พอเรายอมรับในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ยเช่นสภาพอากาศหรือบางครั้งเศรษฐกิจนะมันเป็นอย่างนี้เราทำยังไงดีเราทำอะไรไม่ได้แต่เรากลับมานั่งจมอยู่กับความรู้สึกเครียดจมอยู่กับความรู้สึกหนักกับสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นเวลาคนที่มี ทักษะความสุขแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเริ่มมองเห็นแล้วอืมมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนาะอืมมันเป็นอย่างนั้นเนาะเออเว้ยเห็นไหมมันจะมีความเออเว้ย อ่ะโอเคมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็ให้มันเป็นไปแบบนั้น นะเดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างมันจะจัดการของมันเอง แล้วต่อไปเวลาที่พวกเขายอมรับในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้พวกเขาจะเริ่มโฟกัสไปพัฒนาสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ นะอย่างเช่นวันนี้เรามีทุนไม่พออ่าวันนี้เรามีทุนแค่นี้เพราะฉะนั้นรอบตัวเรามีอะไรบ้างเฮ้ยเรามีอะไรบ้างที่เราทำได้ เรามาโฟกัสในสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองเห็นไหมคะคนที่มีความสุขเนี่ยนะเขาจะไม่แบบโอ้โหสุขจ๋านะมันจะเป็นความสุขที่คุณนันเรียกว่าความสุขแบบธรรมดาความสุขแบบเข้าใจความสุขแบบธรรมชาติความสุขแบบเออ โอเคมันจะเป็นความสุขที่เราไม่ได้ เค้นมันมาก แล้วก็ไม่ได้ปล่อยมันมากเรายังมีการโฟกัสกลับมาดูที่ปัจจุบันซิว่าเราทำอะไรได้ แล้วเราก็อยู่ใน moment นั้นทำใน moment นั้นให้มันดีที่สุดข้อที่สามคนที่มีทักษะความสุขไปเรื่อยๆเนี่ยพวกเขาจะใช้ชีวิตอยู่ใน moment ณ moment นะหมายความว่า เขาจะอยู่ในช่วงช่วงนี้เขาจะเริ่มเปิด sense ของการรับรสนะกินข้าวถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ข้าวสวยน้ำปลาไข่ดาว นะแต่เขารู้สึกถึงความอร่อยของความธรรมดาที่มันเป็นอยู่ รู้สึกถึงลมปะทะหน้าเบาๆนี่คือการใช้ชีวิตอยู่ใน moment ณ moment หรือว่าวันนี้เราต้องนั่งรถเมล์หรือเราต้องนั่ง บี ที เอส กลับบ้านคนแน่นจังเลยแต่เขาจะมี sense ที่รู้สึกว่าเฮ้ยณช่วงเวลานี้เนี่ยถ้าเราควบคุมมันไม่ได้เนี่ยเราทำอะไรดีเอาหนังสือมาอ่านสิ่งต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขณช่วงเวลาหนึ่งได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอให้ภายนอก โยนมาให้เรานะเราถึงจะมีความสุขเขาจะรู้จักการหาความสุขเล็กๆในช่วง moment moment ในแต่ละช่วงเวลานั่นเองและสิ่งนี้เนี่ยมันจะเกิดความ blissful คุณเห็นว่า blissful มันคือความสุขจากข้างในจริงๆมันเป็นความสุขที่เราจัดการเองได้ ไม่ต้องรอให้ใครมาให้เราหรือสถานการณ์มาให้เรา เราจัดการหาของเราเองได้หรือแม้แต่กระทั่งเวลาที่เราขับรถบนท้องถนนเนี่ยบางทีมันน่าหงุดหงิดใช่ไหมคนที่มีทักษะความสุขเขาก็จะ move การโฟกัสมาที่ไหนเปิดเพลงที่เราชอบซินะเต้นไปกับลูกซินะหัวเราะไปกับคนในบ้านนั่นคือทักษะความสุขที่ทุกคนสามารถฝึกกันได้โดยไม่ต้องรอเลยเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เนี่ยนะคุณนันอยากฝากสามคำไว้ให้นะ live laugh love live คือการใช้ชีวิตให้เต็มที่ เรียนรู้ไปกับมันมีอะไรโยนเข้ามาในชีวิตเรียนรู้ไปกับมันมีประสบการณ์สัมผัสสิ่งต่างๆของความสวยงามบนโลกใบนี้ Laugh คือการหัวเราะให้เต็มที่ ปล่อยตัวเองให้มีความสุขบ้าง บางครั้งเรารู้สึกว่าเราต้องเครียด เราต้องแบบอย่าปล่อยตัวเองมากเลย แต่บางครั้งเราก็สามารถที่จะหัวเราะกับซีรีส์ที่มันสนุกสนาน หรือหัวเราะดังๆไปกับเพื่อนสนิทของเรานะปล่อยให้ตัวเองได้ laugh ได้หัวเราะให้เต็มปอด แล้วมันจะเพิ่มสารความสุขของเราขึ้นมา ต่อไป love นะ ถึงเวลาที่เราจะรักนะก็รักให้เต็มที่ เรียนรู้จากความรักนั้น เรียนรู้จากความเจ็บปวด เพราะจริงๆโลกใบนี้มันเป็นเพียงแค่โรงละครหนึ่งที่เรามาเล่นนะ ถึงแม้ว่าเราเกิดมาเนี่ยเราจะเลือกบทบาทไม่ได้ แต่คุณแนนเชื่อว่าณวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเริ่มเขียนบทละครของเรา ว่าเราอยากเป็นใคร อยากเป็นคนที่ยิ้มง่าย อยากเป็นคนที่ปล่อยอะไรไปอ่ะปล่อยไปไม่ได้ก็ปล่อยไปนะกลับมาโฟกัสชีวิตตัวเอง กลับมาโฟกัสในสิ่งที่เราเลือกที่จะทำได้ โฟกัสในโอกาสทุกๆโอกาสที่รายล้อมตัวเรา แล้วทักษะความสุขจะอยู่ไม่ไกลจากทุกๆคนแน่นอน วันนี้คุณแนนก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ enjoy กับพอดแคสต์นี้นะคะ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ พอดแคสต์แบบนี้ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไปเพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะ ฟังเพลินๆ อยู่ในรถ ฟังเพลินๆ เวลาที่เราจะหลับนะ ฟังเพลินๆ ให้เราได้รู้สึกว่าเฮ้ยความสุขเป็นเรื่องที่เราสร้างได้นั่นเอง วันนี้ครูแนน ห้องเรียนความสุขลาไปก่อน แล้วก็ขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนของเราวันนี้เช่นเดียวกัน เค เค โปรตีนพืชออร์แกนิก สนับสนุนกายและใจของคนไทยให้มีความสุขสุขภาพดีกันทุกคน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ